โดยสิทธิประโยชน์การว่างงานเริ่มลดลง ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเข้าสู่โหมดผ่อนคลายมากขึ้น Bitcoin มีการฟื้นตัวอย่างมั่นคง ในขณะเดียวกันนักขุดก็กำลังทำกำไร และบริษัทเหมืองขุดก็กำลังสะสม บี ที ซี ตำนานฤดูหนาวของ Bitcoin ยกระดับขึ้นอีกครั้ง จาก Bitcoin ราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์ ไปจนถึงการเปลี่ยนตัวประธาน SEC อุตสาหกรรมคริปโตในสหรัฐมีโอกาสฟื้นตัวอีกหรือไม่ จากผู้ใช้ธรรมดาสู่ผู้เชี่ยวชาญ บี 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 Pump ได้ทำให้การเดินทางของผู้ใช้ง่ายขึ้น โดยบรรลุเป้าหมายอย่างรวดเร็วในเวลา หก เดือน ดับเบิลยู บี ที ซี กลายเป็นต้นตอของปัญหาหรือไม่ BitGlobal และ Coinbase เผชิญหน้ากันในศาลเกี่ยวกับการแข่งขันอันดุเดือดนี้ หวนคืนสู่สหรัฐในรอบ สี่ ปี การขุดคริปโตที่มีต้นทุนต่ำ และให้ผลตอบแทนสูงจะสามารถปูทางไปสู่อนาคตได้หรือไม่ โปรเจกต์ Not Balance ที่ได้รับการสนับสนุนจาก เอ สิบหก ซี เปิดตัวพร้อมรหัสเชิญสุดพิเศษ ให้ความมั่นใจก่อนลงทุน การผสมผสานบริการเพื่อเล่นเกม และเกม เว็บ ทรี Balance ที่จะกลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ได้หรือไม่ ใช้คริปโตเพื่อวัดมิติใหม่ของโลก แล้วมาค้นพบเคล็ดลับความมั่งคั่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และค่อยๆมามั่งคั่งไปด้วยกัน ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมมาพบกับช่องภาษาไทยของ BitcoinTV กับดาชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และก่อนอื่นค่ะ เรามาดูข้อมูลข่าวสารใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวงการคริปโต โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือ เอ็ม เอฟ ที Your Talent Our Investment Unlimited Gains โดยกระทรวงแรงงานของสหรัฐค่ะ ได้รายงานว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกลดลงถึง สองหมื่นสองพัน ราย โดยตอนนี้เหลือแค่ สองแสนสองหมื่น คน ซึ่งได้เกินความคาดหมายค่ะ จากสถานการณ์ตลาดแรงงานเริ่มชะลอตัว ซึ่งช่วยลดแรงกดดันที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเร่งด่วน โดยแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจจะยังไม่ได้อ่อนแออย่างมีนัยสำคัญ แต่จะลดลงอย่างเร่งด่วน ในการปรับเปลี่ยนนโยบายของเงินเฟดลงด้วย โดยตลาดค่ะได้คาดการณ์ว่าการลดอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบห้า จะลดลงถึง สาม ครั้งเป็นสอง และเป็น สอง ครั้ง โดยมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในการเกิดขึ้นอย่างระมัดระวังมากขึ้น และในระยะสั้นค่ะ ราคา Bitcoin อาจจะมีการชะลอตัว แต่ในทิศทางระยะยาวนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ โดยข้อมูลของ Into the Box ได้แสดงให้เห็นว่า Bitcoin ได้สร้างระดับการสนับสนุนที่สำคัญที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ โดยมีการถือครองรวมถึง หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านเหรียญ และการสนับสนุนในระดับนี้ถือว่าแข็งแกร่งอย่างมาก และช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตลาด เกี่ยวกับเสถียรภาพและการเติบโตของราคา Bitcoin ในอนาคตค่ะ ดัชนีความผันผวนของ Chicago Board Option Exchange หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ วิกซ์ หรือ Fear Index ได้สะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวังในความผันผวนของตลาดใน สามสิบ วันข้างหน้าค่ะ โดยใช้การเปลี่ยนแปลงของราคาตัวเลือกของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นเกณฑ์ในการวัด และความผันผวนที่แฝงอยู่ในตัวเลือกเหล่านี้ โดยปกติแล้วนั้น ดัชนี วิกซ์ จะมีความสัมพันธ์ผกผันกับทิศทางของตลาด และเมื่อราคาของตลาดลดลง วิกซ์ ก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ วิกซ์ ได้เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงถึง เจ็ดสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นที่ใหญ่ที่สุดในวันเดียวกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด และถือเป็นการเพิ่มขึ้นที่สูงที่สุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ โดยการเพิ่มขึ้นในครั้งนี้เกิดจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า จุด และการถ้อยแถลงที่มีท่าทีแข็งกร้าวจากประธานของเฟดหรือเจอโรม พาวเวล ซึ่งทำให้เกิดความตื่นตระหนกในตลาด ซึ่งหุ้นสหรัฐลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ และราคา Bitcoin ลดลงต่ำกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การเพิ่มขึ้นของ วิกซ์ มักจะเกิดขึ้นพร้อมกับการฟื้นตัวของราคา Bitcoin และเช่นเดียวกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด ที่ วิกซ์ พุ่งขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ และราคา Bitcoin ก็เพิ่มขึ้นจาก หกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ และในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่ วิกซ์ ได้เพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และราคา Bitcoin ได้เพิ่มขึ้นจาก ห้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ เป็น หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์การที่ Bitcoin ทำสถิติสูงสุดใหม่ทำให้นักขุดยังคงทำกำไรได้ในเดือนธันวาคมค่ะ และข้อมูลได้แสดงให้เห็นว่าในเดือนพฤศจิกายน ราคาของ Bitcoin เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พลังการคำนวณเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ และรายได้เฉลี่ยต่อวินาทีจากการทำแฮชอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้ และ Mara Holding ได้ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งด้วยพลังการคำนวณที่ สี่สิบหกจุดหนึ่ง อี เอช ต่อวินาที และขุดได้ถึง เก้าร้อยเจ็ด Bitcoin ในขณะที่ Clean Spark ค่ะ อยู่ในอันดับที่สอง ด้วยพลังการคำนวณที่ สามสิบสามจุดเจ็ด อี เอช ต่อวินาที ขุดได้ หกร้อยยี่สิบสอง Bitcoin บริษัทรายชื่อในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกา ครองส่วนแบ่งการผลิตในเครือข่ายทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอุณหภูมิที่ต่ำในช่วงฤดูหนาว จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของอุปกรณ์ ซึ่งจะกระตุ้นราคาของ Bitcoin ให้สูงขึ้น และนอกจากนี้บริษัทรวมถึงนักขุดยังคงเพิ่มการถือครอง Bitcoin อย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ และ Hut แปด ค่ะ ได้เพิ่มขึ้นถึง เก้าร้อยเก้าสิบ Bitcoin รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นเก้าสิบหก Bitcoin ส่วน Mara ค่ะ ก็ซื้อเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Bitcoin ทำให้จำนวนการถือครองทั้งหมดอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่ Bitcoin ค่ะ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก เพื่อรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และข้อต่อไปค่ะ คือคณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งสหรัฐอเมริกาหรือ SEC เป็นที่รู้จักกันในฐานะหน่วยงานที่มีการควบคุมเข้มงวดต่อสกุลเงินดิจิทัล ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ SEC ได้ออกคำสั่งปรับกรณีที่เกี่ยวข้องกับคริปโตถึง สี่จุดหกแปด พันล้านดอลลาร์ และในปีนี้ค่ะก็ได้ยื่นฟ้องไปอีกถึง สิบเอ็ด คดี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้มงวดในการกำกับดูแลที่ไม่อาจมองข้ามได้ และในกรณีที่ผ่านมานั้น บริษัทใหญ่ๆ เช่น Binance Coinbase หรือ Ripple มักถูกอ้างเป็นประจำค่ะ เช่นในกรณีของ Binance ที่ SEC กล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับ ไอ ซี โอ ที่ไม่ได้ลงทะเบียนการขาย บี เอ็น บี และการบริการ Staking ล่าสุดหลังจากการชนะเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ เขาได้เสนอชื่อของ Paul Atkins ที่เป็นประธานของ SEC ซึ่งได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นโอกาสใหม่สำหรับอุตสาหกรรมคริปโต โดยผู้สนับสนุนคริปโตนั้นต่างหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเขาจะนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาสู่วงการนี้
องค์กรผู้สนับสนุนเงินดิจิทัลได้เรียกร้องให้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือ SEC ของสหรัฐทบทวนการสืบสวนทั้งหมด การแจ้งเตือนของเวลส์และคดีฟ้องร้องที่เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลตั้งแต่วันแรกที่รัฐบาลของทรัมป์เข้ามาบริหาร โดยสมาคมดิจิทัลของสหรัฐ ซึ่งเป็นองค์กรภายใต้การกำกับดูแลของหอการค้าดิจิทัล Digital Chamber of Commerce ได้ตั้งแต่ พอล แอสกิน ผู้ได้รับการเสนอชื่อจากทรัมป์ให้เป็นประธาน SEC ให้เป็นสมาชิกของคณะกรรมการที่ปรึกษา โดยมองว่านี่เป็นโอกาสในการซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่มีปัญหาของ SEC กับอุตสาหกรรมคริปโตดิจิทัล องค์การนี้ยังแนะนำให้ SEC หยุดการฟ้องร้องในบางคดี และยกเลิกกฎระเบียบที่ไม่เหมาะสม เช่นกรอบการทดสอบสกุลเงินดิจิทัลในปี สองพันสิบเก้า และประกาศบัญชีหมายเลข หนึ่งสองหนึ่ง Accounting Bulletin หนึ่งสองหนึ่ง ที่ถูกมองว่าไม่สมเหตุสมผล
Right now, unfortunately, there's significant non-compliance, and it's a field which is rife with fraud, abuse, and uh, misconduct.
ในขณะที่แกรี่ เกนสเลอร์ค่ะ ประธานของ SEC ได้เตรียมลาออกจากการดำรงตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม การปฏิบัติการในรูปแบบการบังคับใช้และการกำกับดูแลของเขานั้นก็ได้สิ้นสุดลงเช่นกัน และการเข้ารับตำแหน่งของประธานคนใหม่อย่างพอล แอตกิน ได้นำไปสู่สภาพแวดล้อมการกำกับดูแลที่ผ่อนคลายขึ้น และสำหรับอุตสาหกรรมคริปโต ในขณะที่ Bitcoin นั้นทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ บรรยากาศของทุกฝ่ายนั้นแตกต่างกันออกไป โดยประธานของเฟด เจอโรม พาวเวล ได้ปฏิเสธการถือ Bitcoin อย่างชัดเจน ในขณะที่ฝ่ายของโดนัลด์ ทรัมป์กลับให้การสนับสนุนสกุลเงินดิจิทัลอย่างแข็งขัน และการกำกับดูแล SEC แม้จะช่วยป้องกันนักลงทุน แต่ก็สร้างผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเช่นกันค่ะ และในอนาคตอุตสาหกรรมจะหาจุดสมดุลระหว่างการกำกับดูแลและนวัตกรรมได้อย่างไรนั้น เรายังคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เอ็กซ์ ดี ซี Network ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่มีประสิทธิภาพสูง และมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำ โดยใช้โครงสร้างคู่ของบล็อกเชนที่สามารถทำงานร่วมกับระบบการเงินแบบดั้งเดิม มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การเน้นการให้บริการทางการเงินแบบกระจายศูนย์ค่ะ แต่ยังมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับการบูรณาการกับโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่มีอยู่ เพื่อให้การสนับสนุนด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนที่มีประสิทธิภาพ และสะดวกสบายสำหรับสถาบันการเงินและธุรกิจ และในขณะเดียวกันค่ะในเครือข่ายของ เอ็กซ์ ดี ซี แพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า บี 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 Pump ก็กำลังเติบโตอย่างเงียบๆ และเป็นแพลตฟอร์มแรกที่เปิดตัว MemeFi และได้ดึงดูดผู้ใช้จำนวนมากด้วยกลไกการซื้อที่เป็นเอกลักษณ์ และวัฒนธรรมมีม แพลตฟอร์ม บี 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 Pump รวมการแลกเปลี่ยนการทำเงิน และวัฒนธรรมมีมเข้าด้วยกัน และที่สำคัญค่ะคือผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องสร้างสภาพคล่อง ก็สามารถทำการซื้อขายได้ทันที ทำให้มันกลายเป็นที่โดดเด่นในแพลตฟอร์มประเภทเดียวกัน
บี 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 Pump เริ่มต้นจากมีมุกตลกขำๆครับ แต่หลังจากผ่านไปเพียงแค่ หก เดือน การเติบโตที่รวดเร็วทำให้มูลค่าตลาดเพิ่มจาก สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ เป็น สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะนี้แพลตฟอร์มมีผู้ใช้งานต่อเดือนมากกว่า หนึ่งพัน คน และได้เปิดตัวโทเค็นมากกว่า หกร้อย ล้านโทเค็นในเครือข่ายและแพลตฟอร์มการลงทุน โดยมียอดการเทรดรวมถึง สามแสน รายการ จากมุมมองทางเศรษฐกิจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโทเค็นที่ถูกใช้สำหรับการขาย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับการสร้างสภาพคล่อง และ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เดิมพันที่มีมูลค่าสูง เพื่อให้แพลตฟอร์มสามารถทำงานได้อย่างเสถียรและต่อเนื่อง
The main thing that we are offering is a fairness and fair launch of the tokens, and also a very nice, um, gamification throughout the platform and throughout the user journey. And the next thing is, uh, the goal for us is onboarding millions of users through simplified and gamified stuff like meme coins on the Web three and educate them properly through meme coins. So that's super interesting thing for me.
กลไกโทเค็นของ บี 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 Pump ช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพของราคา และป้องกันการควบคุมของตลาดค่ะ จากที่หลาย ๆ เหรียญนั้นมีอายุสั้นและไม่ได้มีประสิทธิภาพ บี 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 Pump ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งาน และการยอมรับจากตลาด ด้วยการสนับสนุนจากชุมชนที่แข็งแกร่ง และแนวคิดที่ดำเนินงานที่โปร่งใส ในโลกของบล็อกเชนค่ะ ความโปร่งใสและการกระจายอำนาจ รวมถึงเสรีภาพทางการเงินคือ สาม คุณค่าหลัก และ บี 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 Pump เป็นผู้ปฏิบัติตามคุณค่าเหล่านี้อย่างแท้จริง ในฐานะของแพลตฟอร์ม MemeFi ตัวแรกบนเครือข่ายของ เอ็กซ์ ดี ซี ด้วยรูปแบบธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร และมีแนวคิดการดำเนินงานที่โปร่งใส บี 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 Pump ได้สร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นในตลาด เมื่อแพลตฟอร์มได้เติบโตขึ้นต่อไป บี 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 Pump คาดว่าจะสร้างความน่าประหลาดใจและมูลค่าให้กับผู้ใช้มากขึ้นในอนาคตค่ะ Coinbase ซึ่งเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ ได้ประกาศเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะว่าจะถอน ดับเบิลยู บี ที ซี ออกจากแพลตฟอร์มที่ทำให้ BitGlobal บริษัทใหญ่ที่ให้บริการการจัดเก็บคริปโตโกรธเคือง เพราะ BitGlobal ถือสิทธิ์ในการจัดเก็บบางส่วนของ ดับเบิลยู บี ที ซี และเห็นได้ว่า Coinbase กำลังเลือกข้าง ซี บี บี ที ซี ของตัวเอง ซึ่งส่งผลเสียต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคใน ดับเบิลยู บี ที ซี และทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ พวกเขาได้ยื่นฟ้อง Coinbase ในรัฐแคลิฟอร์เนีย เพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และขอให้ศาลห้าม Coinbase ดำเนินการต่อไป และ Coinbase ก็ได้ตอบกลับว่าการถอน ดับเบิลยู บี ที ซี เป็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนเหรียญ แต่ไม่ได้ให้เหตุผลที่ชัดเจนค่ะ และคาดว่าเหตุการณ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับการให้ความร่วมมือกับ BitGo ผู้ดูแล ดับเบิลยู บี ที ซี กับซุนหยูเฉินผู้ก่อตั้งโทรนในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ในการตอบกลับฟ้องร้องจาก BitGlobal Coinbase ชี้แจงว่าการตัดสินใจการลบ ดับเบิลยู บี ที ซี นั้นเกี่ยวข้องกับความร่วมมือของ BitGo กับซุนหยูเฉิน หลังจากที่ BitGo ร่วมมือกับซุนหยูเฉิน Coinbase ก็รีบตรวจสอบ ดับเบิลยู บี ที ซี แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับที่ชัดเจนจาก BitGlobal หลังจากฟ้องร้องซุนหยูเฉินได้ตั้งคำถามในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับมาตรฐานการขึ้นเหรียญของ Coinbase และพูดถึงว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Coinbase เคยสัญญาว่าจะขึ้นรายการสินทรัพย์ทั้งหมดตามกฎหมายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับเรื่องนี้ พอล เกวอล หัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ Coinbase ได้ตอบโต้และแอบเน้นไปที่ซุนหยูเฉินว่าหากเขามาที่แคลิฟอร์เนียเพื่อให้การเป็นพยานก็ไม่จำเป็นต้องเอากล้วยมาด้วย
比比比别的香蕉好吃多了。
ความสัมพันธ์ระหว่างซุนหยูเฉินและ BitGlobal ยังคงเป็นปริศนาค่ะ ทนายความของทั้งสองฝั่งและตัวแทนจากโทรนยังไม่ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับข้อคิดเห็นใดๆ ขณะที่เปิดตัว ซี บี บี ที ซี ของ Coinbase นั้นเกิดขึ้นอย่างลงตัว หลังจากที่ BitGo ได้โอนสิทธิการควบคุม ดับเบิลยู บี ที ซี ไปยังบริษัทร่วมทุนที่มีโทรนอยู่ด้วย ตลาดก็ได้เริ่มกังวลเกี่ยวกับอำนาจของซุนหยูเฉินที่เพิ่มขึ้น และการกระจุกตัวของ ดับเบิลยู บี ที ซี ที่มีแนวโน้มที่จะเป็นศูนย์กลางมากขึ้น และในบริบทนี้ค่ะ Coinbase ได้ใช้โอกาสเปิดตัว ซี บี บี ที ซี เพื่อคลายความกังวลของผู้ใช้ และเสนอทางเลือกในช่วงที่ตลาดกำลังเกิดความไม่แน่นอน ส่วนว่าการเปิดตัว ซี บี บี ที ซี จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น ยังคงต้องรอการตัดสินจากตลาด ในขณะที่ตลาดของสหรัฐกำลังยุ่งกับสงครามทางธุรกิจ เรากลับให้ความสำคัญด้านการสำรวจเหมืองในสหรัฐมากกว่าค่ะ
ปัจจุบันเทคโนโลยีการขุด Dogecoin ได้พัฒนาไปมาก สามารถขุดได้ถึง เจ็ด เหรียญด้วยเครื่องเดียว ต้นทุนเหรียญละประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ เซนต์ หากราคาเหรียญอื่นเพิ่มขึ้น เครื่องขุดนี้จะสามารถสร้าง Dogecoin ฟรีได้มากกว่า หนึ่งร้อย เหรียญต่อวัน และทำกำไร สิบ เท่าทุกวัน เมื่อประธานาธิบดีที่เป็นมิตรกับคริปโตอย่างทรัมป์ขึ้นสู่ตำแหน่ง และมาคัสนำการลงทุน Dogecoin ในอนาคต สี่ ปีข้างหน้า จะมีการเล่าเรื่องใหม่แน่นอน การเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นจากเท็กซัส มุ่งหน้าไปทางใต้จนถึงเซาท์แคโรไลนา โดยได้เยี่ยมชมเมืองขนาดใหญ่และขนาดเล็ก จำนวน เจ็ดถึงแปด แห่งในภาคใต้ของสหรัฐ เหมืองเหล่านี้มีขนาดแตกต่างกันออกไป และรัฐเซาท์แคโรไลนา มีนโยบายที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับอุตสาหกรรมเหมืองขุด
บางแห่งก็กว้างใหญ่และโอ่อ่า ในขณะที่บางแห่งนั้นก็เล็กและละเอียดอ่อน ทำให้คนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะรู้สึกประทับใจ เมื่อย้อนคิดถึงวันแรกที่เราได้พาผู้เยี่ยมชมเข้าชมเหมือง และในขณะนั้นเรากำลังอยู่ในเมืองที่ห่างไกลของหยาอันในมณฑลเสฉวน แต่หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนงานในเหมืองก็กระจัดกระจายไปทุกทิศทาง และเราก็ได้เดินทางไปที่อเมริกา และอย่างไรก็ตามค่ะ ค่าใช้จ่ายในการสร้างและค่าพลังงานในอเมริกานั้นสูงมาก จนเราไม่สามารถจับต้องได้ ดังนั้นเราจึงกลับมาอีกครั้งในภูมิภาคของเอเชียกลาง และจนถึงวันนี้ค่ะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงของการเล่าเรื่องใหม่ๆ เราจึงได้กลับมาเหยียบดินแดนอเมริกาอีกครั้ง และหลายคนอาจจะได้สัมผัสถึงความผันผวนของตลาด และนี่คือความพยายามเบื้องหลังที่ยากเกินจะจินตนาการ เพื่อรักษาการขุดที่มั่นคง และการหาพลังงานที่ถูกกว่า ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา อุปกรณ์ของเราแทบไม่เคยหยุดทำงานเลยค่ะ สำหรับเหตุผลที่เลือกกลับมาในอเมริกาอีกครั้ง หนึ่งในเหตุผลสำคัญคือ ในช่วง สี่ ปีที่ทรัมป์ได้ดำรงตำแหน่ง การดำเนินงานของนโยบายของเขาได้กลายเป็นสัญญาณที่ชัดเจน ซึ่งเขาได้สนับสนุนอะไร ต้องการที่จะทำอะไร และใครคือพันธมิตรของเขา ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแล้วค่ะ ในปัจจุบันค่ะในยุคของเกม เว็บ ทรี และโซเชียลมีเดียแบบกระจายศูนย์บริการ หรือการเล่นเกมร่วมกับผู้เล่นคนอื่น ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ และเกมไม่ใช่เป็นแค่การฆ่าเวลาอีกต่อไป แต่เป็นการหาคนมาเป็นพันธมิตรเพื่อเพิ่มความสนุกในการเล่นเกม บางคนเล่นเกมไม่ใช่เพื่อชัยชนะ แต่เพื่อให้ได้รับการจดจำในวงการ และการเล่นเกมร่วม ก็คือตั๋วที่พาพวกเขาไปสู่ชื่อเสียง และวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึง Binance ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเกม เว็บ ทรี ที่เกิดขึ้นจากโลกของบริการ อี พี โอ แอล เมื่อคืนนี้ค่ะเราได้มีการถ่ายทอดสดพูดคุยกับทีมงานของโครงการโปรเจกต์นี้ด้วย
ในเดือนกันยายนปีนี้ อี พี โอ แอล ได้รับการระดมทุนในรอบที่ สอง จาก เอ สิบหก ซี และ Galaxy Interactive โดยมีมูลค่ารวมถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนถึงตอนนี้โครงการ Balance ได้ระดมทุนรวมแล้วกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แพลตฟอร์ม Balance จะใช้เทคโนโลยีการทำงานร่วมกันและข้ามเครือข่ายรวมเกม เว็บ ทรี หลักๆ และจะมีการให้บริการ Balance Passport ที่มีระบบตัวตนเดียว เพื่อทำให้กระบวนการการลงทะเบียนและการเข้าสู่ระบบข้ามเครือข่ายง่ายยิ่งขึ้นในแผนการจัดสรรโทเค็นการปกครองของแพลตฟอร์ม อี พี ที สิบเปอร์เซ็นต์ จะมอบให้กับ Launch Pool และการระดมทุนสาธารณะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทีมงาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักลงทุนสถาบันและบุคคล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับมูลนิธิทางระบบนิเวศ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรางวัลจัดสรร ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุด ในส่วนของการตลาดและการบริหารมูลค่าตลาดมีสัดส่วนอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ
ตอนนี้ Balance ได้เริ่มเปิดขาย Notes แล้ว และคุณมีรหัสพิเศษ บี ที วี แปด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  รหัสนี้มีประโยชน์อย่างไร เพียงแค่คุณใส่รหัส บี ที วี แปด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  ค่ะ ในตอนที่ซื้อ Balance Note แสดงว่าคุณเป็นผู้ชมของช่องเรา และซื้อ Balance Note ผ่านช่องทางของเรา นั่นหมายความว่าในช่วง หก เดือนหลังจากที่โทเค็นของ Balance ได้เริ่มถูกแสดงในตลาด หากคุณไม่พอใจกับผลการลงทุน หรือคิดว่าผลกำไรนั้นไม่ชัดเจน และไม่มองว่ามีโอกาสที่ดีในอนาคต ช่องของเราขอสัญญาค่ะว่าจะรับซื้อโน้ตของคุณคืนในราคาต้นทุน ซึ่งนี่คือความมั่นใจในการเลือกโปรเจกต์ของเรา และเป็นการรับประกันความเชื่อมั่นของผู้ชม บี ที วี ทุกคนที่มอบให้กับช่องเราค่ะ
เครกไลน์จากออสเตรเลียถูกตัดสินจำคุก หนึ่ง ปีจากข้อหาดูหมิ่นศาลหลังจากที่เขาฝ่าฝืนคำสั่งศาลอังกฤษในเดือนกรกฎาคมที่เขาห้ามฟ้องในนามของซาโตชินากาโมโตะในเดือนตุลาคมเขายื่นฟ้องคดีเรียกร้องค่าเสียหายจากลิขสิทธิ์ Bitcoin มูลค่ากว่า เก้าพัน ล้านปอนด์ซึ่งถูกฟ้องโดยพันธมิตรและสิทธิบัตรในวงการคริปโตศาลได้ตัดสินเขาว่าเขาได้ดูหมิ่นศาลและกำหนดโทษจำคุก สิบสอง เดือนโดยให้รอลงอาญาเป็นระยะเวลา สอง ปีกระเป๋าเงิน MetaMask ประกาศว่าการเปิดตัวโครงการทดลอง MetaMask Card ในบางพื้นที่ของสหรัฐแล้ว และผู้ใช้ในรัฐนิวยอร์ก เวอร์มอนต์จะไม่สามารถสมัครได้ในขณะนี้ ผู้ที่สนใจสามารถลงในรายชื่อสำรองล่วงหน้าได้ ตามการตรวจสอบของ Trader ทรี เมื่อวานนี้ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ของสหรัฐมีการไหลออกสุทธิกว่า หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นการไหลออกรายวันที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่การเปิดตัว โดย Fidelity หรือ เอฟ บี ที ซี มีการไหลออกกว่า สอง ร้อยแปดจุดหก ล้านดอลลาร์ สำนักงาน Bitcoin ของเอลซัลวาดอร์ได้ประกาศในแพลตฟอร์ม X ว่า พวกเขาได้โอน Bitcoin มูลค่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์เข้าสู่การสำรองเชิงกลยุทธ์ของประเทศเมื่อเช้าวันนี้เวลา แปดนาฬิกาเจ็ดนาทีกระเป๋าเงินของเอลซัลวาดอร์ได้ซื้อ Bitcoin ถึง สิบเอ็ด เหรียญมูลค่ารวมกันประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายงานจาก เค ทรี ทรี Research ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ สถาบันได้ซื้อ Bitcoin จำนวน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เหรียญซึ่งเทียบเท่ากับปริมาณการออกเหรียญในช่วง แปด ปี หรือคิดเป็นประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของการหมุนเวียนทั้งหมดของ Bitcoin
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด และมีทั้งข่าวสารการรายงานเชิงลึก หากคุณคิดว่าช่องของเรานั้นมีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นสมาชิกของช่องเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ